ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel LSMBET369 กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเข้าเล่นเกมนะครับผมเป็นเกมกับระเบิดนะในเว็บไซต์ LSM99 ของค่าย Evoplay กันนะครับผม อันนี้เป็นหนึ่งในเกมที่น่าสนใจมากนะสำหรับค่าย Evoplay นะครับ โอเค อ่ะ มาอยู่ค่าย Evoplay แล้ว อ่ะก็เข้ามาที่หน้าอ่าหน้าเกมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมโอเค จากนั้นนะก็เดี๋ยวเราเติมกันนะครับ โอเค ผมเติม อ่า ผมเติมสักห้าร้อยก่อนแล้วกัน โอเค รอคู่โอเค เสร็จแล้วครับผมก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีเกม อ่ะ อันนี้นะครับผม อ่า อันล่างเลยนะ เกมกับระเบิดนะครับ เดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวผมจะมา อ่า เป็นเกมโยนหัวก้อยนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่วันนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเกมกับระเบิดนะครับผม โอเค อันนี้คือหน้าตาของตัวเกมนะครับผม ก็นะวิธีการเล่นนะครับผมคือเราจะต้อง อ่ะเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าหน้าช่องนะครับผมมันจะมีช่องให้เลือกนะผมแล้วแบบสามคูณหก สองคูณสามนะครับผมสี่คูณเก้านะห้าคูณสิบสองนะครับผมแล้วก็หกคูณสิบห้านะครับแล้วก็มันนับยังไงนะหรอก็อย่างที่ผมคูณนะผมก็จะเป็นหกนะก็คือเรียงลงมาหกนะครับผมแล้วก็แถวนอนสิบห้านะครับผม แต่ถามว่าผมแนะนำแบบไหนผมแนะนำสามคูณหกมากกว่านะ อันนี้คือง่ายกำลังดีนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นการปรับ bet นะครับโอ้สูงสุดที่ สามพัน เนาะ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ อ่า น่าจะเป็น ห้า บาทนะครับผม ซึ่งก็ถือว่า อุ๊ย ห้า บาทก็เล่นได้นะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นกฎการเล่น อันนี้ของตัวเกมเนาะ อันนี้ก็ช่างมันนะครับผม อันนี้คือผมลองเล่นดูแล้วก็เลยมา อ่า แนะนำให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ก็วิธีการเล่นมีสองแบบนะครับผม อ่า อันนี้เป็น random นะ คือมันจะ random ลงนะครับผม มันจะลงช่องใดช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผม แต่ว่าผมแนะนำเป็นอย่างนี้ผมกดเลือกดีกว่าเนาะ โอ้โห ไม่ได้วะโอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ถ้าเรากดเลือกเนี่ยอย่างเงี้ยคือเรายังมีโอกาสคุมนะครับผม แล้วก็แบบเลือกช่องได้เองนะเขาก็กด random เนี่ย บางทีมันก็มีโอกาสพลาดมากกว่านะครับ ส่วนถ้าเกิดสมมติเราเลือกได้แล้วเราเอาแค่นี้นะผมก็เราสามารถกดตรงนี้นะ เพื่อกดรับเงินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับเกมกับระเบิดนะของค่าย Evoplay นะครับผมเล่นง่ายมากเลยใช่ไหม อ่าใครที่อยากลองเล่นนะผมก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ ในค่าย Evoplay นะ อ่ะเดี๋ยวผมขออีกตาหนึ่งแล้วกัน อันนี้มาตาสาม เอ้ยมาครับผมโอเคผมเอาแค่นี้ดีกว่านะครับผมก็จริงๆนะสามช่องเนี่ยก็ถ้าเกิดเราได้สามช่องติดอย่างเงี้ย ผมตอนโต๊ะผมนะผมถือว่าโอเคนะผมพอคูณตั้งสามนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากแล้วนะ แต่ใครที่อยากจะไปต่อไปถึงสุดทางนี้ก็อาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ โอเค ก็ประมาณนี้ผมก็เกมกับระเบิดนะครับผมจากค่าย Evoplay นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการถอนเงินออกจากเว็บไซต์นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินอาค่ายนี้ของ Space Gaming นะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ